สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเกียรติกนกศรีมาลูน เป็นนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลหริภุญชัยรามค่ะ สำหรับผู้ป่วยโควิดที่มีอาการหอบเหนื่อย หายใจลำบาก แน่นหน้าอกและเมื่อยล้าอ่อนเพลีย ทางกายภาพบำบัดสามารถให้การดูแลเบื้องต้นได้ โดยการจัดท่าทางให้ผู้ป่วยลดอาการหอบเหนื่อย และเพิ่มการระบายอากาศในปอด ท่าทางที่เหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย กระบังลมและทรวงอกเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น การจัดท่าสามารถทำร่วมกับการฝึกหายใจได้ เมื่อมีอาการหอบเหนื่อยหรือมีอาการหายใจลำบาก ให้พักในท่าที่ผ่อนคลายดังนี้ เริ่มจากท่าที่หนึ่งนอนคว่ำ ให้ใช้หมอน หนึ่งถึงสอง ใบ รองตรงข้อเท้า หมอนอีกหนึ่งใบ รองตรงหน้าอก หายใจเข้าลึกๆทางจมูก หายใจออกยาวๆทางปาก ครบ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมงจึงเปลี่ยนท่า ท่าที่สอง ท่านอนตะแคงทับด้านขวา ให้ใช้หมอนหนึ่งใบหนุนศีรษะ หนึ่งใบใช้กอด และอีกหนึ่งใบใช้วางตรงข้อเท้า หายใจเข้าลึกๆทางจมูก หายใจออกยาวๆทางปาก ครบ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมงจึงเปลี่ยนท่า ท่าที่สาม ท่ากึ่งนั่ง ใช้หมอนสองใบวางในแนวนอนซ้อนกัน อีกหนึ่งใบวางในแนวตั้ง ขยับตัวให้ชิดหมอนและเอนทับลงไป จัดให้ได้ สามสิบถึงหกสิบ องศา หายใจเข้าลึกๆทางจมูกให้ท้องป่อง หายใจออกยาวๆทางปาก หน้าท้องแฟบ ครบ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง จึงเปลี่ยนท่า ท่าที่สี่ นอนตะแคงทับข้างซ้าย ใช้หมอนหนึ่งใบหนุนศีรษะ หนึ่งใบใช้กอด และอีกหนึ่งใบใช้วางตรงข้อเท้า หายใจเข้าลึกๆทางจมูก หายใจออกยาวๆทางปาก ครบ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง ทำซ้ำสลับกันทั้งสี่ท่า การจัดท่านอนวนทั้งสี่ท่า จะทำให้ปอดทุกส่วนได้ใช้แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน ป้องกันปอดแฟบ และการเกิดเสมหะคั่งค้างในปอด แนะนำให้นอนเปลี่ยนท่าโดยทำซ้ำสลับกัน และทำต่อเนื่องเพื่อบรรเทาอาการหอบเหนื่อยค่ะ